ป้ากดไม่ลง
เออถุงมือกดไม่ลงหรือเปล่า
เหรอ
ถุงมือมันหนานะ แรงกดไม่พอหรือเปล่า ต้องถอดใส่ถุงมือบางข้างหนึ่ง
งั้น ไม่เดี๋ยวลองเปลี่ยนวิธีเอาใหม่ เอาอีก โอเคต้องกด ใช่ ถุงมือมันหนาไป
ถุงมือมันหนา
แต่ต้องใส่อะหนาวดวง
อืม
อ่ะแล้วเหรอ
ใช่ไม่หรือไม่เจ๋งก็เปลี่ยนข้างนี้ใส่ถุงมือบาง ใส่ถุงมือหนาข้างหนึ่ง เหมือนไกด์ทัวร์เลย
เอาหันหน้าหนีสิ นั่นคือเศษน้ำแข็งที่มาจากโจซุนซาลอน พรุ่งนี้เราจะต้องมาตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ฮะ ลงถ้ำน้ำแข็ง วันนี้เราลงถ้ำแข็งไม่ได้หรอก วันนี้เรามาเที่ยวเพราะว่าเรามาเที่ยวที่มันไม่ต้องลงถ้ำ อากาศมันดีในวันนี้แค่ พรุ่งนี้หยุดครึ่งวันแล้วต้องเดินทางมานี่แล้วย้ายไปครึ่งวัน เราต้องขับมาที่นี่รอบนึง แล้วหาเที่ยวไปลงท่าน้ำแข็งที่เดียวแล้วก็พอ ฮะ
แมวน้ำมาปล่อยคืนป่าลูก
ตายไม่ตายอ่ะ
เนี่ยใครอยากเห็นแมวน้ำ ที่เอวาเนี่ย
ไหนอะ ไอ้ที่กูเหมือนคนเป็นง่อยมากเลยว่ะ
ก็บอกว่าให้ใส่บางข้างนึง
โอ้ย
เปลี่ยนบางข้างนึงก็จบแล้ว
ไม่แย่พอเราไม่อยู่ เป็น ความเสียหาย
มันก็คือเหมือนหาดทรายแหละลูกแต่ว่ามันเป็นสีดำ
นี่ เผื่อมีโอกาส
เป็นไงอะเหมือนทรายปกติปะ
เจอปลาวาฬ
ไม่เหมือนเหรอ
เผื่อเจอปลาวาฬได้นะลองดูดิเฮ้ยนี่ไข่กบ ไม่มีหรอกมีเขามีแต่ไข่เต่า
ทรายปกตินี่แหละ ความรู้สึกนะเหมือนทรายปกติ
มันเป็นทรายปกติแต่ว่ามันเป็นทรายที่มาจากดินภูเขาไฟนั่นแห่ละมันก็เลยเป็นสี
ใช อุ้ยหนูเดี๋ยวเอาใส่ขวดกลับบ้านไปฝากเพื่อนก่อน
เฮ้ย ก็ไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะ
นู่นนะเขาก็ทำ ไม่มี เดี๋ยวไปหาของในรถมาใส่
ไม่มี ถึงแล้วในที่สุดเราก็ถึงแล้วขับมาไกลมากเลย
อุ้ยเจ๋งฝั่งนู้นสวยกว่าฝั่งนู้น
2 ชั่วโมงครึ่ง ฮะ
น้ำแข็งเยอะฝั่งนี้น้ำแข็งน้อย
คือตกตายห่า ตายเท่านั้น
หนูอย่าไปใกล้คลื่นนะ
นี่อ่านแล้วจริงเหรอ มันสว่างไปเปล่า เออโอเคพอรับได้ หรือว่าปรับความสว่างลงแล้ว
ไม่รู้
เดี๋ยวต้องปรับความสว่างยังไง
ไม่ได้ปรับอะไรเลย ออโต้หมด
<laughs> แล้ว อ่ะ-1เย็นไหม อ่ะเอาคืนไป จะใช้กล้องนี้ วันนี้รับผิดชอบอันนี้แทน บ้าน มาใช่ไหม
ฮะ
จะนับอยู่ตรงนั้น
เออ คลื่นขนาดนี้แมวน้ำคงไม่มาอยู่หรอก หูย
โอ้ เดี๋ยว หายไป ได้หรอปะ นะ หายไปด้วย เดี๋ยวไปทำหน้าประมาณ
เอวาระวังนะ หยิบมาดิ
ถ่ายหน้าป๊าป๊าเลยอะ
ไม่หยิบก้อนน้ำแข็งอันนู้นน่ะ หยิบได้อยู่นะ เนี่ยเขาก็หยิบมาถ่ายกัน
เฮ้ยอยู่ๆฟ้าดับ ไปจับน้ำแข็งได้ลูกแต่ว่าอย่าอยู่ใกล้ทะเลเกิน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่ะหนูไปใกล้ๆดิ จะผลักแม่หนูตกทะเล อ่ะ เดี๋ยวคุณกำลังโล่งดูพร้อมหนึ่ง พร้อมหนึ่งสองสาม โอ้โหทุกคน
เอาเนี่ย
เออนั่นแหละนั่นแหละหนึ่งสองสามหันหน้ามา นี่โอ้โห
จะเก็บอันนี้แล้วอ่ะ อ่ะ
อยากจะใช้กล้องบ้างแล้ว
อืม
ยืดไป เดี๋ยวลูกใหญ่ไป หนีทันโชคดี
อะไร
layer ข้างนอกเปียกลองชิมนี่น้ำเกลือเค็มเปล่า อย่าไปพูดให้น้องได้ยินเดี๋ยวน้องเผลอเอานิ้วจิ้มน้ำทะเลกินอีก ไอ้นี่ยิงทำจริงอยู่เลย หนีทันมั้งเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
หนีทันด้วยเหรอ
เออ
เออเว้ยไม่มันแน่เว้ย
ไม่โดด